เอาอะไรก่อนไข่ก่อนไหม
ไม่เอา เอาส้มตำก่อน
โอเคเอาส้มตำก่อนโอเคเป็นยังไงบ้างส้มตำ
อร่อย
อร่อยอร่อยยังไง อร่อยยังไงคะ
อร่อยค่ะ
โอเคค่ะไปเลยเรา กินอะไรน่ะ กินอะไรคะ
แครอทเบบี้
โอเค
ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ริบบิ้นด้วยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องสุขุสุขคนมาพอกันคือเก่ากับเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับเมื่อนี้มากับใครก็
ริบบิ้น
ริบบิ้นค่ะ อ่ะวันนี้จะมากินตำซั่วเนาะใครอยากกิน
โอ้ยจะเกือบหล่น
<laughs> ใครอยากกินแค่หมูกับไข่
ริบบิ้น
พี่น้องของโปรดเพิ่นมื้อนี้เมนูเพิ่นเลย
กินแล้ว
ปักกับหลายอย่างพี่น้องอ่ะเอาเลยลูกกินเลยลูกกินเลย
อยากกินนะ
ไปแซ่บน้ำกันครับพี่น้อง เอาเลยลูกเอาเลยเอาไหนก่อนไข่ก่อนไหม
ไม่เอา เอาส้มตำก่อน
โอเคเอาส้มตำก่อนโอเคเป็นยังไงบ้างส้มตำ
อร่อย
อร่อยอร่อยยังไง อร่อยยังไงคะ
อร่อยค่ะ
โอเคค่ะไปเลยเรา อร่อย
อร่อย
<laughs>
เราจะกินไม่รอลุงหรอก
โอเค กินไม่รอลุงใช่ไหม
ใช่ค่ะ กินส้มตำไม่รอลุงหรอก
รอหน่อยดิ ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ หนูจะกัดรอ
ได้เลยค่ะ
แต่ยังไม่ปนปาก อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ยลืมเส้น
แซ่บน้ำกันได้ครับพี่น้องครับมื้อนี้ เพิ่นจองคิวแล้วครับผมต้องท้ายน้ำเพิ่นมือละคลิปครับ
อ่ะ โอ
เฮ้ยติดกั้นทำไงติดกันลุงหนุ่ยทำให้อ่ะ
ไอ้
ลุงหนุ่ยให้
กัน
โอเคไหมโอเค ไม่ต้องเอาเยอะค่ะไม่ต้องเอาเยอะเอาทีละนิดนะริบบิ้นเป็นเด็กนะคะ
ค่ะ
ริบบิ้นก็ต้องกินทีละนิดเดี๋ยวมันจะติดคอโอเคไหมคะ
ค่ะ
โอเค อร่อยไหม อร่อย โอเค บรรยากาศตอนแรกครับพี่น้องช่วงนี้ไม่ได้ขายของครับ
น้ำ
โอเคน้ำ กินทีละนิดนะคะอย่ากินเยอะนะคะ
ค่ะ
ลุงหมายถึงส้มตำ <laughs> กินทีเดียวจะเผ็ดก่อน โอเคไหม กินทีนี้นี่ไงเนี่ยเส้นนี้กินทีนี้
อืม
โอเค
ค่ะ
โอเค แมงวันกับหลายแมลงวันเยอะเนาะริบบิ้นเนาะ
ใช่ค่ะ เนี่ย
อร่อย อร่อยมากเลย
กิเล็กกิเล็ก
หนูไม่กินนี่เลยอ่ะ
กิเล็ก
ไม่กินแค่หมูด้วย เอาไหม
แม่ตั้มของขวัญมากินกับพี่
ค่ะแม่ตั้มมากินกับพี่ค่ะของขวัญมากินกับพี่นะคะ พี่บินเรียกแล้วนะ กินอะไรน่ะ กินอะไรคะ
แครอทเบบี้
โอเค อร่อย
อุ้ย
บอกว่า บ่ใส่พริกอ่ะเพิ่นบ่เอาเพิ่นบ่กินพี่น้องเพิ่นอยากกินแบบลุงหนุ่ยเลย กินทีนี้ถูกต้องค่ะ ต้องเลย
เฮ้ยหมาสีขาวคาบรองเท้าน้องไป
ใช่
มันวิ่ง ไปในหญ้าแล้ว
มันดื้อเนาะมัน
ใช่ค่ะ
ดื้อหมาดื้อ นี่ของชอบใคร
ไฮบิ้งค่ะ
ของชอบริบบิ้น
ผม ลุง ป้าเบียร์ไปไหน
ไปรับเป็นสายฟ้า
อ๋อค่ะ
อืม
ที่โรงเรียนไหน
ไปแป๊บ ที่เราไปส่งพี่สายฟ้าตอนเช้าไงจำได้ไหม
อ๋อค่ะจำได้
นั่นแหละค่ะที่เราไปส่งพี่สายฟ้าตอนเช้า
หนูชอบกินพริกอเล็ก
โอเค อย่างเล็ก อย่าไปแหย่ตาลูกมันจะแสบนะ
หนูคัน
เดี๋ยวมันจะแสบ
เมียวเมียว
โอเค โอเค
แล้วพี่จาล่ะ
อยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านเหรอ ค่ะ เช็ดปากให้ลุงเหรอ
ขอบคุณค่ะ ริบบิ้นเก่งนะเนี่ย ไม่กินไข่เหรอลูกกินไข่ไหม
กินไข่ค่ะ
ไข่นี่ไข่แดงเนาะนี่ ขอบคุณค่ะยัง
ขอบคุณค่ะ
เก่งมาก
ไม่อยากเบอร์
อะไรนะลูก
มีหมา3ตัวเลย
<laughs> มาเยอะ
ลูกหมา
เดี๋ยวมันก็ไปลูก
อะไรคะ
เดี๋ยวมันก็ไป อร่อยไหมแกง ลองกินด้วยนะ อร่อย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวให้ เห็นไหม
ค่ะ เอาทิ้งตรงไหน
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร บิ้น เอาอีกไหม
ไม่เอา
แค่หมูอ่ะ
เอา
โอเค อร่อย ใครตำเนี่ย บินใครตำคะเนี่ย
ลุงหนุ่ย
<laughs> อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
เผ็ดไหมคะ
ไม่เผ็ดค่ะ
ไม่เผ็ดหรอ มันน่าเผ็ดอยู่นะ อากาศตอนแรกดีดีพี่น้อง จะบอกท่านผู้ชมว่ายังไง ฝากอะไรนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ริบบิ้นด้วยนะคะ
กดอะไรนะคะ กดอะไรนะ
และกดแชร์ให้ริบบิ้นด้วยนะคะ
<laughs> เอาทำไมถึงไม่ให้ลุงหนุ่ยบ้างล่ะ ให้ลุงหนุ่ยไหม
ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ริบบิ้นด้วยนะคะ
เอาแล้วลุงหนุ่ยล่ะ
ลุงหนุ่ยทำไมไม่พูดล่ะ
เอาก็อยากให้ริบบิ้นพูดให้อ่ะ ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่ะลองดูดิ
เดี๋ยวหนูพูดรอ
โอเค
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะให้ริบบิ้นด้วยนะคะ
ให้ลุงหน่อยไหม
ให้ลุงหน่อย อย่าลืมกดเอง กดให้ลุงหน่อย
<laughs>
ลุงหน่อย และเบบี้แครอทล่ะเบบี้แครอทอยู่ไหน
ครับ ใช่ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ อะไรเนี่ย
อร่อย กินเลย
กินเล็กๆกินเล็กๆ
โอเค ฮะ ถ้าลุงกินหมดก่อนเนี่ยริบบิ้นกดจะกดลุงไหม ถ้าลุงกินหมดก่อนริบบิ้น อะไรหรอก
อยากกินอันนั้น
เป็นหอมนะต้นหอมนะเอาไหม ลองชิมดู กินไหม
กินเลย
<laughs>
กินตรงตูดมัน
โอเคลุงจะกินให้หมดเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงหนุ่ยด้วยนะคะ
ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ริบบิ้นนะลุงไม่ได้ว่าริบบิ้นนะ
ค่ะ
<laughs> เก่งมาก
มะนาว
มะนาวโอเคกินไหม บินกินไหมมะนาว
ไม่เอา
ทำไม คะ
หนูหมดก่อน
โอเค
หนูจะกินไม่รอลุง
รอหน่อย หมด
หมดก่อนลุงและ ไม่รอลุงและ
เอาไข่ไหม
ไม่เอา
พูดไม่เพราะเลยอ่ะ
ไม่เอาค่ะ
เก่งมาก
มาอีกแล้ว
หมา มันมาหาเพื่อนมันเนี่ย
มาหาเพื่อนมันเหรอ ดูใต้มันดิโอ้ย
มีตัวหนึ่ง
เอ้ย ออกไป ออกไป ไปคุยกับเพื่อนแล้ว เอา
กินน้ำกันนะครับ เก่ง เอาไม่ได้ผักกระนุง เอาแบ่งกันเอาแบ่งให้ เผ็ดแล้วลูก ค่อยๆกินสิครับกินทีละนิดทีละนิด จะได้ไม่เผ็ดโอเคไหม โอเคไหม ไว้ฝั่งนี้เป็นไหม ไม่เป็นไรค่อยๆกินหรอกค่อยๆกินนะ ค่อยๆกิน เผ็ดพี่น้อง <laughs> เพิ่มเผ็ดอ่ะ โอเคยังกินแตงกินแตงแก้เผ็ดกินแตงแก้เผ็ดนะคะ แตงมีกินแก้เผ็ดลูกกินแตงเลย
เอามาเลี้ยงวัน
อืม อืม อืม
เอาพริกออกเลย
อืม แก้เผ็ดนะ อืม อืม โอเคยัง
โอเคค่ะ
น่ะเห็นไหม แตงมันแก้เผ็ดได้นะ
แกใส่
ไม่บาดทำอ่ะ
อย่าโดนเด้อ
อืม
อย่าโดนเด้อ
อันนี้บ่
ตำมันสิสุกก่อน
ได้
กลัวมัน
เอาบังฮุงเฮิมมาให้พี่น้อง <laughs> มันมาผมมากิน ครับ เอาบังฮุงเฮิมมาให้ ว่าผมมากิน อร่อยเนาะ
หายแล้ว
หายหรือยังคะ
หายแล้วค่ะ ให้กินอีก
น่ะเชื่อลุงหรือยังว่า
เคลงแล้ว
แตงน่ะแก้เผ็ดได้เห็นไหม ครับ อืม อืม อืมแก้เผ็ดเนาะ ดูจะเอาออกให้ เห็นไหม มันแก้เผ็ดได้ เราจะไม่เผ็ด หายเผ็ดยังคะ
หายเผ็ดเลยค่ะ
บอกท่านผู้ชมหน่อยเร็ว บอกท่านผู้ชมหน่อยว่าหายเผ็ดหรือยังหายเผ็ดแล้วค่ะ หายเผ็ดยัง
หายเผ็ดแล้วค่ะ
<laughs> โดยวิธี แก้เผ็ดโดยการกิน อะไรคะ
กินแตง
ถูกต้อง เยี่ยม
จะไปคุณย่าจะไปรับพี่จากลับบ้านเหรอ
ลอง
ยังเหรอคะ
โอเคนะคะ
โอเคแล้วค่ะ
<laughs> เพิ่นเผ็ดพี่น้องเมื่อกี้นะ ก็เลยบอกว่าวิธี แก้เผ็ดไอ้กินแตง <laughs> ผมก็กินจะหน่อยเด้แก้เผ็ดกินแตงพี่น้อง
กินเกือบหมด
อร่อยไหมอ่ะเรา ปิดได้ยัง
ยัง
ทำไมคะ
อยากกินต่อ
กินอะไรคะ
อยากกินอันนี้ต่อ
อ่ะกินเลยค่ะกินเลย
ลุงเลยกินต่อ
โอเคกินเลย เดี๋ยวหนุ่ยรอ อ่ะ ไปกินค่ะกินเลยรีบกินนะคะ
ค่ะ
โอเค กินเลยค่ะ หนูกินเลย ให้หนูกินเลย อ่ะปิดคลิปก่อนค่อยกินต่อเนาะ อ่ะ พี่น้องครับสำหรับมื้อนี้กราบขอโทษขออภัยเด้อครับในการกินบ่สุภาพหรือว่าบ่ถูกต้องนะพี่น้องเนาะ กินเหลือซ้ำนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อครับ หนูคะริบบิ้นคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
อ่ะพูดดีๆค่ะ
บ๊ายบาย
อ่ะสำหรับวันนี้
ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับพี่น้องลาเลยครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
โอเคเก่งมาก